ผมก็มาทำกันสะบัด Ohlins นะครับ ตอนนี้เอ่อ ถอดออกมาได้ประมาณครึ่งทางนะครับ ตัวนี้เป็น Ohlins Racer นะครับ มีอาการเอ่อวืดของตัวโช้คเอ้ยไม่ใช่วืดของตัวกันสะบัดนะครับ ก็ตอนนี้เราถอดออกมาเรียบร้อย จะดูความดำของน้ำมันนะครับ น้ำมันดำมากนะครับ น้ำมันนี่ดำมากเลย ก็จริงๆกันสะบัดเนี่ยควรจะเปลี่ยนน้ำมันทุกๆ ก็สองปีก็ได้นะครับ ทุกๆสองปีเดี๋ยวมีการตรวจเช็คทุกๆปีนะครับ เนี่ยกันสะบัดจะมีความดำ มีความดำมากเลยนี่นะครับ โอ้โห ถ้ามันมี กลิ่นออกไปทางคลิปได้เนี่ย ก็จะบอกว่าเหม็นมากนะครับ ตัวนี้ บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ มันก็ไม่เห็นจะต้องเปลี่ยนเลย แต่เนื่องจาก เอ่อ น้ำมันพวกนี้นะครับ มันเปลี่ยนจากพลังงานการขับเคลื่อนนะครับ เอ่อ คือสลายการขับเคลื่อนเนี่ย น้ำมันพวกนี้มันจะเกิดความร้อนขึ้นในตัวของมันเอง นี่ขนาดผมถอดนะครับ เนี่ย ผมถอดดูนะครับ ผมถอดเนี่ย เอาซีลขึ้นมานะครับ มันก็ยังมีสิ่งสกปรกเนี่ยอยู่ด้านใน มันก็ยังมีสิ่งสกปรกเนี่ยอยู่ด้านใน นะครับ โอเค